รวบแก๊งขโมยข้าวเปลือกโรงสี มูลค่าความเสียหายกว่า ยี่สิบ ล้านบาท กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง โดยกองบังคับการปราบปราม กองบังคับการปราบปราม โดยกองกำกับการหนึ่งกองบังคับการปราบปราม ร่วมกันจับกุมนายยุทธ อายุ สามสิบแปด ปี ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ลงวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในข้อหาร่วมกันลักทรัพย์ในเวลากลางคืน โดยใช้ยานพาหนะเพื่อสะดวกแก่การกระทำผิด หรือการพาทรัพย์นั้นไป หรือเพื่อให้พ้นการจับกุม จับกุมได้ที่บริเวณหน้าตลาดโรงเกลือท้ายเกาะ จับกุมได้ที่บริเวณหน้าตลาดโรง จับกุมได้ที่บริเวณหน้าตลาดโรงเกลือท้ายเกาะ ตำบลท้ายเกาะ อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี สืบเนื่องจากเมื่อเดือน <coughs> สืบเนื่องจากเมื่อเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้เสียหายได้เข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสภ.ลาดบัวหลวง ว่าข้าวเปลือกจำนวนหลายคันรถที่ ที่ถูกเก็บไว้ภายในโกดังเก็บข้าวเปลือกของผู้เสียหายถูกขโมยไป โดยคิดมูลค่าความเสียหายแล้วกว่า ยี่สิบ ล้านบาท โดยพนักงานสอบสวน จากนั้นพนักงานสอบสวนจึงได้ลงพื้นที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดโดยรอบโกดังเก็บข้าว พบบุคคลต้องสงสัยและรถที่ใช้ในการก่อเหตุลักทรัพย์ ภายใน ภายหลังจึงได้รวบรวมพยานหลักฐานนำไปสู่การขออนุมัติออกหมายจับผู้ร่วมขบวนการในคดีนี้ ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจ ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการปราบปรามทำการสืบสวนจนทราบว่านายยุทธ เป็นหนึ่งในผู้ร่วมขบวนการซึ่งทำหน้าที่ดูแลต้น เป็นหนึ่งในผู้ร่วมขบวนการซึ่งทำหน้าที่ดูต้นทางได้หลบหนีไปทำงานอยู่ที่ตลาดโรงเกลือท้ายเกาะอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานี จึงได้มีการลงพื้นที่ติดตามจับกุมตัวผู้ต้องหาได้จากการสอบสวนเบื้องต้นผู้ต้องหาให้การปฏิเสธก่อนควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.ลาดบัวหลวงจังหวัดปทุมธานีเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป